แล้วเดี๋ยวนี้ลดราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ยได้ออปชั่นขนาดนี้เลยเหรอ
ครับเฮีย
โอ้โห เขียนผิดปะเนี่ยราคา
ไม่ผิดครับเฮียตามนี้เลย
คือใหม่มากนะ นี่ปี 16 ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 135,000 กิโลเท่านั้นเองนะ ตัวนี้เป็นตัว push start ด้วย ตัวท็อปสุดกุญแจ keyless แบบนี้นะครับ แล้วก็มีจอ 3 มิติแสดงผลของความเร็วให้แบบนี้ด้วย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียว พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีคำสั่งเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ entertainment บลูทูธอะไรได้หมดเลย แล้วคอนโซลเนียนมาก แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจอบินเดิมจากโรงงาน touch screen ได้ง่ายแบบนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบ และคันนี้สามารถทำฮีเตอร์ด้วยนะแอร์ หรูวะ จัดแบบนี้ USB 2 ช่องนะครับ การ์ดเล็กการ์ดใหญ่ AUX แล้วก็ d i s e l 1 ช่อง เกียร์ออโต้นะครับ มีโหมดสปอร์ต shift lock สามารถจอดแปะได้ แล้วมีฟังก์ชันแบบการขับขี่ด้วยนะ ปรับได้เลยนะครับ ตรงนี้แม่ง หรูอะเหมือนรถยุโรปดีๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะเป็นหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยผ้าแล้วก็คาดด้วย ด้ายแดงแบบนี้ สปอร์ตสุดๆ คู่หน้าสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย คู่หลังก็เนียนพร้อมใช้งาน ส่วนที่ภายนอกคันนี้นะครับ ได้เป็นสีขาวมุกมา ปี 2016 ไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งด้วย ล้อแม็กเดิมโรงงาน สเปคยางอยู่ที่ 185 65 R15 ก็คือขอบ 15 นั่นเอง กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวบินให้ตรงนี้นะครับ กันสาด4บาน ลูกค้าเพิ่มความสปอร์ตมาคือมือเปิดข้อมือเปิดเป็น Kevlar แบบนี้ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำด้านท้ายมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย 4 จุด สปายแฮชแบ็ก5ประตู สปอยเลอร์หลังเพจ3ปัดฝนหลังนะครับ คันนี้ มีเปิดหลังได้อย่างนี้ด้วยนะครับอเนกประสงค์สุดน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดเบาะเป็นแบบ 60 10 สามารถปรับพับขนสัมภาระได้ มีไฟ welcome light ให้ด้วยอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองอะไรอยู่ครบหมดเลยแม่ลงแม่แรงยางอลงอะไหล่นะครับ ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จัดว่าเนียนสุดเบ้าโช้คซ้ายขวา แก้มซ้ายขวาไม่มีแกะไม่มีถอดเลเวลที่คานอยู่ครบหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานเครื่องแห้งๆรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งระบบเบรก ABS แบตเตอรี่อเมลอนผ่อน 6,200 ตลอดอายุสัญญา 289,000